คุณผู้ชมช่วงนี้ไปดูการกำจัดสารเคมีที่อุตสาหกรรมที่ตกค้างอยู่ในโรงงาน ไมด้านะคะในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะปรากฏว่ายังมีกากสารเคมีเนี่ยตกค้างอยู่กว่า สองหมื่น ตันด้วยกันวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ไปเจอข้อจำกัดอยู่หลายประการติดตามกับคุณภัทราพรตันงามรายงานสดมาจากโรงงานไมด้าจำกัดที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราคุณภัทราพรคะ
คุณจิรตาคุณพรวดีคะการดำเนินการเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว สิบเก้า วันนะคะแต่ว่าก็ยังเหลือระยะเวลาอีกเกือบ สี่ เดือนค่ะกว่าจะเสร็จสิ้นอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นค่ะก็คืออย่างน้อยๆทำเร็วไปก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าการขนส่งที่จะต้องนำรถบรรทุกขนส่งออกไปเนี่ยถ้าทำกันเป็นจำนวนมากๆกระทบกับบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ค่ะทั้งเรื่องการสั่นสะเทือนเสียงฝุ่นควันด้วยนะคะขณะเดียวกันถ้าทำน้อยไปค่ะภายในระยะเวลาที่จะต้องเร่งรีบแบบนี้เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นคลุ้งมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ก็ยังคงมีแผนงานเนี่ยเป็นไปตามแผนงานกันอยู่แต่ว่าทางบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พยายามที่จะชี้แจงให้กับชาวบ้านได้เข้าใจถึงแผนงานที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ เช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงต้องเร่งตักตะกอนและก็สารเคมีตกค้างนะคะที่อยู่ภายในบ่อกักเก็บในโรงงานไมด้าวันจำกัดค่ะเพื่อขนออกไปกำจัดตามกระบวนการและก็เป็นขั้นตอนที่ต้องเร่งดำเนินการในช่วงนี้นะคะสำหรับโรงงานไมด้านั้นเป็นโรงงานประเภทรีไซเคิลกากสารเคมีอุตสาหกรรมจากโรงงานต่างๆค่ะในประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่ด้วยตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งขณะนี้ยังคงมีสารเคมีตกค้างรอการขนไปกำจัดอยู่อีกกว่า สองหมื่น ตันค่ะ นัยสำคัญที่เป็นโจทย์ยากนะคะของการจัดการตามที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบ่งออกเป็นสามประเด็นหลักค่ะคือหนึ่งสภาพพื้นที่สองการแยกสารเคมีที่รวมกันมากถึงสิบห้าชนิดและสามปัญหากลิ่นฉุนรุนแรงของสารเคมีค่ะทั้งภายในพื้นที่โรงงานและที่โชยออกไปกระทบต่อชุมชนนะคะประเด็นแรกค่ะสภาพพื้นที่โรงงานที่มีขนาดแปดสิบห้าไร่นั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าสารเคมีที่อยู่ในบ่อและก็แท้งขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะจะต้องนำออกไปกำจัดทั้งหมดค่ะแต่ว่าเนื่องจากโรงงานปิดกิจการและก็ทิ้งพื้นที่ไว้แบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนมาถึงวันนี้ค่ะสารเคมีเหล่านี้ก็ยังคงถูกทิ้งไว้อยู่แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชยนะคะฉุนไปทั่วบริเวณเลยค่ะทางจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้ตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาร่วมกันหลายภาคส่วนเริ่มดำเนินการกันตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะโดยการจัดการพื้นที่นั้นมีสองบริษัทที่เป็นเจ้าหนี้นั่นก็คือบริษัทธนาคารกรุงไทยกับบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือว่าแบมเข้ามาเร่งเคลียร์แทนโรงงานนะคะภาพรวมก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสี่เดือนเฉพาะการดูดหรือว่าตักสารเคมีออกไปให้หมดค่ะไม่นับรวมเวลาการฟื้นฟูและปรับสภาพพื้นที่ที่ก็ต้องใช้เวลามากกว่านั้นนะคะ ประเด็นที่สองค่ะก็คือประเภทชนิดของสารเคมีตกค้างอีกกว่า สองหมื่น ตันเนี่ยค่ะทางบริษัทสกนกการจัดการสิ่งแวดล้อมเป็นผู้รับดำเนินการนะคะโดยเฟสแรกค่ะจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนที่เหลืออีกสามเฟสจะขนย้ายกากสารเคมีให้แล้วเสร็จภายในสี่เดือนแต่ว่าความที่ยากขึ้นไปอีกนั่นก็คือประเภทของกากสารเคมีที่ผสมผสมกันอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะตอนนี้มีมากถึงสิบห้าชนิดนะคะจึงต้องแยกสารเคมีแต่ละชนิดและบางประเภทค่ะเมื่อสารเคมีผสมกันแล้วก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อด้านกลิ่นและความรุนแรงของตัวสารเคมีแต่ละชนิดด้วยซึ่งก็จะมีผลต่อผู้ปฏิบัติงานด้วยนะคะรวมถึงการแยกสารเคมีแต่ละชนิดนั้นก็ต้องแยกออกจากกันค่ะเพื่อให้สะดวกต่อการขนส่งไปยังจังหวัดปลายทางที่มีโรงงานกำจัดตั้งอยู่ตามความถนัดของสารเคมีแต่ละตัวที่แตกต่างกันค่ะ
คือสารแต่ละชนิดแต่ละบ่อในบริษัทไมด้าวันเนี่ยครับมันมันแยกเป็นแต่ละชนิดอย่างเช่น น้ำปนเปื้อนน้ำมันน้ำปนเปื้อนสารละลายสารละลาย ตัวตะกอนตะกอนดินนะครับดินปนเปื้อนสารเคมีแยกอีกแล้วก็ต้องแบ่งไปด้วยว่าเวสแต่ละชนิดต้องไปบำบัดกำจัดยังไงอย่างเช่นเข้าระบบบำบัดน้ำเสียของแต่ละบริษัทได้ไหมนะครับหรือว่าต้องไปฝังกบหรือต้องไปเผาทำลายนะครับครับ ก็เลยต้องเป็นที่มาของการที่รวบรวมบริษัท ที่รับกำจัดเวสในเมืองไทย ตอนนี้มีอยู่ สิบเอ็ด บริษัทที่เข้าร่วมกับเราครับ
และประเด็นที่สามนะคะเป็นประเด็นที่กระทบกับชุมชนค่ะจากภาพมุมสูงที่เห็นอยู่นี้นะคะพื้นที่สีเขียวอยู่ในโซนของฝั่งชุมชนและคลองลำรางสาธารณะซึ่งติดกับบ่อกักเก็บสารเคมีของโรงงานไมด้าที่นี่ค่ะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่จากกลิ่นที่เหม็นคลุ้งด้วยและจากปัญหาที่เคยเกิดสารเคมีรั่วไหลออกไปตามคลองเหล่านี้นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนด้วยเช่นเดียวกันค่ะสัตว์น้ำในคลองรวมถึงอาการทางเดินหายใจของชาวบ้านในพื้นที่สองจังหวัดคาบเกี่ยวนั่นก็คือพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะและเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ทุกฝ่ายนั้นต้องเร่งเคลียร์เรื่องกลิ่นให้เร็วที่สุดรวมถึงยังฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะว่าในอีกช่วงสองสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมีการเปิดผ้าใบในบ่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อเร่งกำจัดนะคะนั่นก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นโชยที่รุนแรงมากขึ้นต่อชุมชนด้วยค่ะ
จริงๆคือตามกำหนดการเนี่ยเราต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในเดือนพฤษภา แต่เราเวสที่เราจะขนออกเนี่ยเราต้องการเอาเวสออกให้เร็วที่สุดก็คือประมาณอีกสี่สิบวันเราต้องเอาเวสออกให้เร็วที่สุดครับครับ
ยากง่ายยังไงนะคะเท่าที่ประเมินนะตอนนี้คือยังไม่แน่ใจเลย
ปัญหาที่ที่ยากที่สุดก็คือหลังจากการเปิดผ้าใบ แล้วหลังจากการรื้อแท้งครับว่ากลิ่นมันจะกระทบกับชุมชนขนาดไหนครับ แต่ทางบริษัทก็มีวิธีการแล้วก็ วิธีการแก้ไขแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
สำหรับโรงงานไมด้าวันค่ะแต่เดิมประกอบกิจการประเภทรีไซเคิลโรงงานกระดาษเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะแต่ว่าต่อมาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นโรงงานประเภทรับจัดการรีไซเคิลกากสารเคมีอุตสาหกรรมจากบรรดาโรงงานหลากหลายแห่งในนิคมอุตสาหกรรมใกล้เคียงและจากจังหวัดต่างๆค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางจังหวัดนั้นต้องตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อช่วยกันเร่งดำเนินการในขณะนี้นะคะ และสำหรับสถานการณ์กากสารเคมีค่ะที่ยังคงตกค้างอยู่อีกกว่า สองหมื่น เนี่ยศักยภาพค่ะจะสามารถทำได้เฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตันหรือว่าสามารถใช้รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เฉลี่ยได้นะคะประมาณวันละ สิบ กว่าเที่ยวค่ะแต่ว่าก็ยังมีการระดมกันมาจากหลากหลายบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการขนส่งกากสารเคมีนะคะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดเหล่านี้ค่ะที่ยังไม่สามารถทำได้เต็มที่นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าด้านหลังของดิฉันเนี่ยค่ะ แท่งแท้งขนาดใหญ่สามแท้งเนี่ยตอนนี้รถบรรทุกใหญ่ก็มีการดูดน้ำดูดสารเคมีออกจากแท้งอยู่ด้วยนะคะขณะเดียวกันพื้นที่ตรงจุดนี้ค่ะตามบ่อต่างๆแล้วก็ตามแนวบ่อกักเก็บกากแร่สารเคมีตรงส่วนนี้ค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่าอยู่ในระหว่างที่รถแบ็คโฮเนี่ยค่ะกำลังขุดเพื่อที่จะตักตะกอน สารเคมีเหล่านี้ค่ะขึ้นรถบรรทุกแล้วก็ไปขนส่งยังจังหวัดปลายทางต่างๆมีทั้งจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีอยุธยาระยองนะคะอีกประมาณสิบกว่าจังหวัดค่ะแต่ว่าการจัดการขนส่งเหล่านี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะไม่เร็วมากนักนะคะเพราะว่าอย่างวันก่อนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะมีการขนส่งรถบรรทุกดินเนี่ยเข้ามาผ่านเข้าออกประมาณเจ็ดสิบเที่ยวนะคะในวันเดียวกันชาวบ้านก็บอกว่าเดือดร้อนค่ะกระทบต่อทั้งเรื่องของการสั่นสะเทือนเรื่องเสียงเรื่องฝุ่นด้วยเพราะฉะนั้นการดำเนินการเนี่ยของบริษัทใหม่ที่เข้ามาแทนบริษัทเดิมไปที่ปิดตัวเนี่ยค่ะเขาก็ต้องค่อยๆทำงานกันไปนะคะเพื่อลดผลกระทบต่อชุมชนด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันพยายามที่จะเร่งเคลียร์ปัญหาต่างๆค่ะที่เป็นสารเคมีตกค้างเนี่ยอยู่ในพื้นที่ให้ออกไปเร็วที่สุดตามแผนงานนะคะคุณจิรชตาคุณพรวดีคะก็จะเสร็จสิ้นทั้งหมดประมาณสี่เดือนนับจากนี้แหละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ